ปัญหาเรื่องกรดไหลย้อนด้วยเหมือนกัน
ครับ
ยังไงเรามีวิธีดูแลตัวเองไงบ้าง
ก็ ต้องเปลี่ยนวิธีการกินนะฮะก็ทุกวันนี้ก็คือตื่นมาก็คือทานข้าวต้มข้าวกล้องนะฮะแล้วก็กลางวันก็ทานอาหารอ่อนๆแล้วก็เย็นก็ประมาณไม่เกินทุ่มหนึ่งก็ต้องทานอาหารให้เรียบร้อยแล้วก็จะไม่ทานอะไรอีกแล้ว จนกระทั่งเช้าอีกวันก็จะเริ่มแบบใหม่อะไรเงี้ย
เรียกว่าตอนแรกที่มีอาการทรมานมาก
สุดๆแบบ โคตรทรมาน คือแบบมันนอนไม่ได้อะครับมันต้องแบบเสริมเตียงแล้วก็นอนแบบนั่งนอนอ่ะ
ตอนนี้พี่เมย์เป็นด้วยเลยเหรอ
ก็เริ่มค่ะ
มีวิธีป้องกันพี่หนุ่มไหม
ไอ้นี่ที่ตก BTS ป่ะไม่ใช่
ไม่ใช่ พี่หนุ่มแนะนำรักษายังไงบ้างครับดูแลยังไงบ้างครับ
อะไรก็
สำหรับตัวพี่เมย์ที่เป็นคนท้องด้วย
อ๋อ ค่ะก็เริ่มเป็นเพราะว่าพอคนท้องใช่ไหมคะจะมีอาการตรงนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฮอร์โมนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เราท้องใหญ่ขึ้นแล้วก็เบียดกระเพาะอาหารก็เลยทำให้มีอาการจุกขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่เมย์ก็จะเริ่มในการทานอาหารแบ่งมื้อให้น้อยลงแต่ว่าทานบ่อยขึ้นอะไรเงี้ยค่ะประกอบกับตรงที่เราก็ทานยาตรงนี้ช่วยด้วยค่ะ
แต่ก็ไม่ได้รุนแรงเหมือน
ยังไม่ถึงต้องใช้สูตรเดียวกับพี่หนุ่มใช่ไหมคะเอาอิฐมาวาง
อ๋อไม่ ถึงขนาดนั้นไม่ถึงขนาดนั้นค่ะพี่หนุ่มเขาเป็นขั้น advance ค่ะ
เยอะกลัว
เป็นเยอะ
เป็นมะไง
ไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็น
กลัวมะไง กลัว
พอตอนที่เป็นหนักก็ต้องปรับชีวิตตัวเองเลยใช่ไหมคะ
โอ้โหต้องเปลี่ยนแบบครั้งยิ่งใหญ่อะทุกอย่างน้ำอัดลมนี่เลิกธรรมดาเมื่อก่อนดื่มน้ำอัดลมวันละ14 13กระป๋อง คือไม่เคยดื่มน้ำเปล่าก็ต้องเลิกคือเลิกทุกอย่างนะฮะ ของทอดของมันไม่กินช็อกโกแลตที่เคยชอบไม่ทานไอศครีมไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยผลไม้ที่มีสีแบบแดงๆที่แบบมันจะเข้าไปทำให้เราแบบว่า แบบสร้างกรดในกระเพาะก็ต้องหยุดกินอะไรอย่างเงี้ยไปชั่วขณะแล้วค่อยกลับมาทานใหม่
แล้วตอนนี้หายดียังครับ
ทานอาหารให้
ฮะ
มีอะไรกังวลอีกไหมตอนนี้
ตอนนี้เหรอตอนนี้ก็ไม่กังวลอะไรแล้วฮะเพราะว่าวิวัฒนาการก็ดีคุณหมอก็แนะนำว่ามียาตัวไหนที่เรารักษาได้อะไรเงี้ย
พี่เมย์กลัวจะมีผลกระทบต่อน้องไหมคะ
อะไรนะคะ
กลัวจะมีผลกระทบต่อน้องไหม
อ๋อไม่มีค่ะเพราะว่าก็เราก็ดูแลตั้งแต่ต้นไงคะพอเรารู้เราก็ดูแลด้วยแล้วยิ่งมาแบบมีผู้เชี่ยวชาญอยู่ข้างๆด้วยก็ยิ่งดีค่ะคอยแนะนำ
คุณหมอมีแนะนำอะไรบ้างไหมคะคุณหมอ
ก็เนี่ยค่ะเรื่องของการดูแลเรื่องของการแบ่งอาหารที่บอกค่ะดูแลเรื่องของพฤติกรรมในการทานค่ะ
นี่ก็6 เดือนแล้วเนาะพี่เมย์
ค่ะ
เป็นไงบ้างครับ
โอ้ยท้องโต ก็พอมาแบบคนบอกว่าท้องไม่ใหญ่ท้องไม่ใหญ่ไม่จริงนะอยากให้มาเห็นตัวจริงมันเริ่มเลยจริงๆแล้วโตแล้วอึดอัดแล้วค่ะแน่นเต็มที่แล้วค่ะแล้วดิ้นทุกวันดิ้นนี่ตอนนี้ยังดิ้นอยู่เลยนะ
6 เดือนแล้วก็
อ่า
จริงๆดิ้นจริง
พูดอยู่ยังดิ้นอยู่เลย
เด้งดึงดึงดึงเลยอ่ะ
ก็ดิ้นแต่ดิ้นท้องกระเพื่อมอะค่ะ
แสดงว่าแข็งแรง
ใช้ได้อยู่ พี่หนุ่มบอกว่าท่าทางจะเหี่ยว
เยี่ยวมากอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะเป็นลูกสาวห้าวๆอะไรอย่างเงี้ย
ฮะอะไร
อะไรนะคะ
ก่อน ฮะ
เป็นลูกสาว
แต่ลูกสาวแบบ
ก็พี่หนุ่มเวลาเห็นเด็กแบบว่าเฟี้ยวๆหน่อยบอกว่าเอ๊ะ นั่นจะแบบลูกเราหรือเปล่าถ้าทางลูกเรานี่ดิ้นเก่งน่าดูอะไรเงี้ย
จริงๆได้เตรียมไว้ไหมคะว่าอีกสักกี่เดือนจะแบบหยุดเบรกงานอะไรอย่างงี้จะไม่รับงาน
ตอนนี้บอกเขาแล้วฮะบอกแล้วว่าให้ประมาณเนี้ยเขาเดือนที่7ก็ให้เริ่มหยุดแล้ว ให้อยู่บ้านแล้ว
แต่อย่างนี้เวลาเดือนที่6แล้วออกงานยังมีอาการอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะวิงเวียน
ค่ะ ไม่มีเหนื่อยง่ายค่ะช่วงนี้ก็มีเหนื่อยง่ายแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีบุ๊กมีบ้างเนาะเหนื่อยๆส่วนใหญ่เหนื่อยง่ายเหนื่อยง่าย
เหนื่อยเขาเหมือนกับเขาจะเหมือนกับจะแบบหน้ามืดอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็อย่างเขาเพิ่งพาไปหัวหินมาก็กำลังแอคท่าถ่ายรูปก็ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วจะวูบอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ ก็อยากแอคใช่ไหมแหมทองนิดนึงถ่ายรูปนี่คนนี้เขาก็ถ่ายสักพักแล้วคนนี้ก็เอาเมย์ต้องอย่างนี้เมย์ต้องอย่างนี้ไม่ต้องอย่างนี้เมย์ไปเรื่อยๆเฮ้ยไม่ไหวแล้วจะเป็นลม จะเป็นลมจริงๆแล้วเขาก็บอกจริงเหรอวิงขอพักแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ย
แต่ช่วงที่ออกงานคนก็ยังแซวว่าเป็นคุณแม่ที่สวยมากค่ะ
ก็ส่วนใหญ่คนจะบอกว่าท้องแล้วสวยกว่าไม่ท้องตอนไม่ท้องอะไรอย่างเงี้ยจริงไหมคะ
เหรอไม่รู้นะ เห็นจนชินแล้วเลยไม่ค่อยรู้สึก
พี่เมย์ว่ายังไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
ก็โอเคค่ะเพราะว่าตอนแรกแบบบางคนคุณแม่บางคนก็บอกว่าท้องแล้วบางคนก็จะโทรมบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่ของเมย์ก็ยังไม่รู้เนาะเพราะอีกตั้ง 2-3 เดือนนะก็เดี๋ยวต้องรอดูต่อไปเพราะนี่เดือนที่6อีกตั้ง 7 8 9
ค่ะ ยังมี
พี่หนุ่มดูแลดีไหมฮะ
ดูแลใกล้
พี่หนุ่มดูแลดีมากค่ะ
คือชอบ
คือ
ให้ดุ
ทำไมคะยังไงคะ
ยังไงฮะยังไงยังไง
ไม่จริงๆอันนี้พูดจริงๆนะชอบแบบเขาชอบแบบกินขนมหวานชอบกินอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มี
คือแบบหมอก็ไม่ให้กินอะไรอย่างเงี้ยแบบหมอก็บอกกลัวจะเป็นเบาหวานอะไรอย่างเงี้ยระหว่างตั้งครรภ์
ชอบคิดไปเอง
แล้วคือพี่ก็ทำรายการด้วยไงพี่ก็จะแบบเจอเคสอะไรที่มันแบบว่ามาอย่างเงี้ยลูกเป็นอะไรก็กลัว
ไม่นี่เขาจะกังวลแต่จริงๆไม่ค่ะดูแลตัวเองโอเค ไม่ก็ดูโอเคนะเพราะบางคนก็ยังบอกเลยว่าน้ำหนักก็ไม่ค่อยยังไม่ได้ขึ้นเยอะเพราะเราก็คุมตามคุณหมอตลอดเพราะว่าจะแบบคุมตามที่คุณหมอบอกอะไรเงี้ยค่ะไม่ได้ออกมาแบบโอ้บางคนนี่บางคนไปเป็น10 กิโลแล้วนะเพราะนี่ก็ขึ้นมาแค่6 กิโลกว่าเองค่ะ
แต่อย่างพี่หนุ่มนี่ค่อนข้างวิตกเลย
แต่พี่หนุ่มเขาจะกังวลไง
วิตกจริตไงเนี่ย
คือเขากังวลไปเองนอยคนเดียว
วิตกจริตเลย พี่หนุ่มเครียดไปไหมเป็นห่วงน้องไหมอย่างนี้เราเครียด
เครียด
เครียดก็คือมันกังวลไปหมดอ่ะกังวลว่าแบบคืออย่างที่บอกเราทำรายการเยอะใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะแบบเหมือนกับรู้อ่ะจะรู้เยอะว่าคนนั้นมาแบบนี้เราได้คุยกับหมออย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยหนึ่งก็คือเรื่องเบาหวานสองทานเป็นพิษอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็จะต้องระวังคือไม่ทานน้ำตาลมากไม่ทานของเค็มมาก อะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็หมอให้ทานกระเพาะปลาไม่คนโบราณให้ทานกระเพาะปลาก็บอกให้กินกระเพาะปลาทุกวันก็ไม่กินอีก
กิน
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือแบบอะไรบำรุงก็ไม่ค่อยจะนั่น
นี่อยู่ดีว่างๆวันก็มาขอเจาะเลือด
หืม
เจาะน้ำตาล
เออ
เจาะเลือดให้
เช็ค
เจาะเองต้องเจาะให้
มาเช็คจะ
เจาะเองเลย
บางที โอ้เขามีเครื่อง
เจาะเอง
มือพร้อมค่ะ
โอ้ยขนาดตอนฉีดยาเร่งไข่ยังฉีดเองทุกวันเลย
พี่เมย์เป็นไงบ้างฮะโอ้โหดูแลดูรักดูแลดูห่วงมากเลยฮะ
ก็เขาก็เป็นห่วงมากค่ะกังวลมากห่วงมากดูสวย
ดูสวยนะดูสวยไหม
ดูสวยเนาะ
ช่วงนี้สวยมากอย่างนี้รู้งี้นะท้องไปตั้งนานแล้ว ไม่น่าปล่อยเวลามาเนิ่นนานเลย
ถ้าท้องนานแล้วจะดูแลดีอย่างนี้ไหม
อุ้ยดีมากเลยผู้หญิงทั้งหลายค่ะจริงๆนะคะท้องแล้วมันใช่เลย
พอมีลูกจะดูแลดีอย่างนี้ไหมคะ
ฮะ
ไม่มีถามมาด้วย
ฮะ
มีวันหนึ่งยังนั่งอยู่แล้วบอกพี่หนุ่มคะถ้าเกิดสมมติว่าคลอดลูกมาแล้วอะ แล้วพี่หนุ่มจะดูแลเมย์ดีอย่างนี้เปล่าคะพี่หนุ่มก็บอกอ้าวก็เหมือนเดิมสิอะไรเงี้ย เพราะว่าช่วงนี้โปรโมชั่นมากดีมาก
ได้เตรียมตัวอะไรให้กับน้องน้อง
ไม่เตรียมเลยฮะไม่เตรียมไม่ซื้อเตียงไม่ซื้ออะไรเลยเพราะว่าหมอดูไม่ให้โบราณไม่ใช่หมอดูนี่เป็นโบราณก็บอก
ถือเคล็ด
ถือเคล็ด
แต่เห็นล่าสุดบอกว่าจะขอยืมของน้องนิรินมาใช้
ไม่ใช่ยืมขอเลย คือหนิงเขาก็บอกมาว่าเขานี่ไม่ต้องซื้อนะของหนิงมีอยู่เตียงเติงก็ก็เอาดิ แล้วก็แบบเขาก็มีเสื้อผ้านู่นนี่นั่นนะของหนิงอะไรเงี้ยคือนิรินก็คงใส่ทีเดียวอ่ะ แต่ว่าเราก็คงซื้อแต่ว่า
ก็ได้หมดนะคะใครให้อะไรมาอะไรเงี้ยคนนึกถึงลูกเราเราก็แบบว่าดีใจค่ะไม่ว่าจะเป็นยังไงอะไรก็เอาหมดเลยทุกอย่าง
แต่จริงๆแล้วเปลี่ยนเป็นตังค์ดีกว่า เพราะอย่างน้อยเนี่ยเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาเสื้อผ้าไม่เป็นไรซื้อได้เอาตังค์
เรื่องชื่อน้องมีคิดกันไว้เล่นๆหรือยังพี่
คิดแล้วครับแต่ว่าวันนี้ขออนุญาตยังไม่บอกนะเอาไว้เดี๋ยววันเปิดร้านของเมย์เขาที่ซีเคร็ตเนี่ยเดี๋ยวจะค่อยไปบอกวันนั้นละกัน
จริงเหรอ
เอาอีก
จะบอกเลยเหรอ
แล้วก็เดี๋ยวมี
เพราะว่าหยุดกลัวเปลี่ยนไปไม่ใช่หรอกกลัวเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็เหมือนกับว่าเรา
ใช่เดี๋ยวขอให้แน่ๆก่อน
กลัวเดี๋ยวเราเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวแบบลูกงงไงก็เลยอยากให้ชัวร์มากกว่ามีชื่อเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นทั้งชื่อเล่นชื่อจริงเลยไหมชื่อจริงยังไม่ได้คิด
สำหรับชื่ออันนี้คือไปปรึกษา
ชื่อจริงยัง
ค่ะชื่อเล่นคิดชื่อเล่นเฉยๆค่ะแล้วก็คิดกันบางวันก็บอกชอบไหมอะโอเคไหมอะไรกันยังอย่างนี้กันอยู่ไงก็เลยงั้นไว้ก่อนไว้ก่อนไว้ชัวร์ก่อน
สำหรับ6 เดือนแล้วเดินเหินอะไรอย่างนี้พี่เมย์เป็นไงบ้าง
ก็โอเคอยู่นะคะก็ยังแบบถ่าย
พี่จะขอนั่งรถเข็นแล้ว
รูป ไม่ใช่
มาบอกอยากได้รถเข็นมานั่งอะไรอย่างเงี้ย
บางครั้งมันเมื่อยไงก็คุณนี่คุณเดินเล่นทีเดิน ทั่วห้างเดินจนหน่วงท้องแล้วบอกไม่ไหวแล้วค่ะขอรถเข็นได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็อยากได้รถเข็นมานั่งอะไรเงี้ยเพราะ
ค่ะ
ว่าคุณหมอก็บอกเหมือนกันว่าถ้าเกิดคนที่ท้องประมาณเนี้ยเดือนที่7เดือนที่8ไปแล้วเนี่ยก็
อย่าเดินเยอะ
เริ่มจะเดินเยอะเพราะเดี๋ยวเดินเยอะเนี่ยมันจะคลอดเร็วหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยจะซื้อรถเข็นให้เลย
ฮะ
พี่หนุ่มก็เลยจะซื้อรถเข็นให้
ถอยรถเข็นให้
ไม่ได้ว่าซื้อก็ได้ค่ะอย่าเอาตามห้างไงค่ะ
เขามีนะรถเข็นคนท้อง
ก็มีเนี่ยเขามีไปอะไร
รถเข็นคนท้องเขามีอยู่แล้ว
มี
พอ7 เดือนพี่หนุ่มให้พักพี่เมย์นี่ยังไงคะ
ก็โอเคค่ะเพราะคิดอยู่เหมือนกันก็มาสัก7เดี๋ยวก็อยากจะดูแลไปคือไม่ถึงกับพักค่ะแบบว่า
พักเจ็ดต้องพักแล้ว
พัก
จริง จริงต้องพักแล้ว
พักนิดนึงค่ะ
เนี่ยชอบเป็นอย่างเงี้ย
แต่ก็ยังมีงานที่ต้องทำอยู่บ้าง
ไม่แล้วก็ทำไมรู้ป่ะแบบชีวิตวันนั้นน่ะคือไม่ได้นู่นนะวันอยู่ที่บ้านเงี้ยเอาแต่แบบเนี่ยบทละครเรื่องใหม่จะเปิดก็เอาละดูแต่ไอ้บทละครแก้บทละครเขียนคือกลัวลูกออกมาเป็นตัวละครในนั้นน่ะ แบบช่วยบอกเขาหน่อยดิแบบเดี๋ยวไปแบบเขาหมกมุ่นน่ะ
พักไหมคะอยู่บ้านเฉยๆได้ไหม
ก็ช่วงจริงๆก็พักนะอยู่บ้านบ่อยมากนะคะเนี่ยออกมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยตามงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มี
แต่
แต่อยู่บ้านพี่
พี่หนุ่มค่อนข้างเครียดพี่เมย์เรายังไงบ้างคะพี่
ขี้บ่นค่ะคนนี้ขี้บ่น
เราช่วยยังไงเราคุยเคลียร์กันยังไงครับเวลาเขาพูด
ก็โอเคนะเมย์ว่าเมย์ก็แบบอยู่บ้านพักแล้วนะก็มีทำบ้างอะไรอย่างงี้นิดนึงไงนิดนึงแต่อีกหน่อยก็คงโอเคแหละก็ไม่ค่อยทำ
หมอเขาไม่ให้โดนขี้ฝุ่นเก็บบ้านก็ไปเก็บเปิดขี้ฝุ่นโดนอะไรเงี้ยก็แบบไม่ สนใจอะไรอย่างเงี้ย
เป็นห่วงนะพี่เนาะเป็นห่วง
แม่บ้านก็มีทำก็ไม่ก็ไปทำเองอะไรอย่างเงี้ยคือแบบขี้ฝุ่นมันก็ใช่มาเยอะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวออกมาเป็นภูมิแพ้อีกอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้คือพี่หนุ่มนี่ต้องคอยเช็คตลอดเวลาเลยไหมคะคอยเช็คกับคนที่บ้านหรือว่าแบบว่าทำอะไรไหม
มันก็ถามเหมือนกันว่ากินอะไรวันนี้กินอะไร
ก็เยอะค่ะเขาก็เยอะอยู่ค่ะคนที่มาเขาก็เยอะมาก
คือไม่ได้เห่อนะแต่เป็นห่วง
เป็นห่วงเยอะค่ะเป็นห่วงเยอะเป็นห่วงจนเราแบบโอ้โห